10ล่าง สูตรที่2งวดวันที่1ตุลาคม 67สำหรับคนที่ไม่ชอบสูตรที่1มีทางเลือกสูตรที่2ให้ดูนะครับ เลขมันพลิกไปพลิกมาอยู่ตอนนี้อาจารย์ก็เลยต้องเสริม สูตรที่2อีกครับ ถ้าใคร คิดว่ามันเยอะไปก็ไม่ต้องดูนะครับ หรือเอาไปชนกันก็แล้วกัน2สูตร แต่อาจารย์ ชอบสูตรที่2ครับ สูตรที่1ไม่เอาละ หรือใครชอบสูตรที่1ก็เลือกเอาครับแต่ตอนนี้อาจารย์จะมาเน้น สูตรที่2นะ แต่ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะมาชอบสูตรที่1อีกก็ได้ เพราะว่าเลขมันตีกลับกันไปมาอยู่ทุกวันการคำนวณนะครับ โอเคเราไปดูกันเลย งวดที่1สูตรที่2เด่น9 2 4 7 8ออก4 6มา4งวดที่2 7 0 2 5 6ออก6 6มา6งวดที่3 1 4 6 9 0ออก4 4งวดที่4 1 4 6 9 0ออก6 3มา6งวดที่5 2 5 7 0 1ออก1 4มา1ครับ งวดที่6 6 9 1 4 5ออก9 1มา9งวดที่7 3 6 8 1 2ออก8 5 8หลัก10งวดที่8 0 3 5 8 9ออก8 9 8หลัก10งวดที่9ครับ3 6 8 1 2ออก6 1มา6งวดที่10 1 4 6 9 0ออก0 9 11 6 9 1 4 5ออก4 3 4ครับ12 7 0 2 5 6ออก7 9 7หลัก10งวดที่13 2 5 7 0 1ออก7 8มา7ครับ งวดที่14 4 7 9 2 3ออก90มา9 15 4 7 9 2 3ออก7 9 7หลัก10 16 1 4 6 9 0ออก1 7มา1 17 3 6 8 1 2ออก6 0 6ยังอยู่18 5 8 0 3 4 4 2 4หลัก10 19 5 8 0 3 4ออก3 1 3หลัก10 20 9 2 4 7 8ออก8 9มา8นะ21 9 2 4 7 8ออก2 1 22 1 4 6 9 0ออก4 6มา4 23 3 6 8 1 2ออก2 8มา2 24 9 2 4 7 8ออก9 4 25 3 6 8 1 2ออก3 7วันที่26 9 2 4 7 8หลัก10ล่างนะครับ ชอบสูตร1หรือสูตร2แต่ตอนนี้อาจารย์มาเลือก สูตรที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวไปจับหลักหน่วย แล้วก็ตัดด้วยแต้ม แล้วก็ตัดด้วยเลขเคลียร์ ล่าง3ตัวนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากรอ อยากจะดูที่อาจารย์ตัดในห้อง ก็สมัครได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าสมัครคลิกเข้าไปเลยนะครับสมัครได้เลย มีรายเดือน600แล้วก็ 1,500 บาทตอนนี้ลง 1,500 บาทลงไปแล้วนะครับ ส่วนรายปี ลงไปก่อนนู้นแล้วครับ ตัดเหลือชุดเดียว แอดไลน์มาที่นี่ครับ รายปีนะครับอาจารย์ เค้นให้ ชุดเดียวถูกก็ เน้นๆเลย โอเคครับสำหรับคนที่ไม่สมัคร ไม่มีทุน ก็ดูฟรีแล้วก็ ตัด ตามใจชอบได้เลยนะครับ เพราะแต่ละคนนี่ก็มีสูตรของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ไปดูมาหลายช่อง ได้เลขเกิน100ตัวแล้ว โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดี ดูดีๆมีรางวัลครับ เดี๋ยวจะมีหลักหน่วยมาลงให้ อาจารย์ก็ทยอยลง92478นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ